วันนี้เราก็มาตก ปลาขังกันนะครับผม นี่ครับนาชวนครับผม
โหเมื่อกี้น่าจะติดครับ
โอ้ยกำลังเย่ออยู่เลย
บานเลย
ปลาอยู่ไหนครับปลาอยู่ไหน
ไม่ได้กลัวปลาเลยนะกลัวไฟ
ไม่อยากคุยเลยติดอีกแล้วครับพี่น้อง
เอาทีละคนนะ นี่นะขึ้นมาเลย
แล้ว
เฮ้ยโน้ตครับโน้ตเดี๋ยวดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนเอ้ยได้ทุกไม้ได้ทุกไม้
ขี้โม้จริงๆ
ดูฝั่งนู้นดิครับฝั่งนู้นแล้วทำควยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยวันนี้ตกปลานะครับปลากระพงนะไม่เอาปลาอื่นนะตกได้แต่ปลาอื่นไม่เอานะ
อันนี้เยอะกับปลาหรือเยอะกับรหัสครับ
เยอะกับปลาเยอะกับปลา
ไม่ได้เห็นตัวแหละผม
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับน้าเนี่ย ใช้ไหนเลยครับนะ นี่ ชม มาแล้วมาแล้ว
เบ็ดง้างกระจายหมดแล้วดูดิ
เป็นไงบ้างครับ
ดูสภาพเบ็ดเลย อุปกรณ์แต่ละตัว
นี่เป็นวันทำลายข้าวของ โอ้โหกระโดดได้ใจ นี่ ฮิวโชว์นะครับ
โอ้ นิ้วมือจะพังเอาบ้าง
เฮ้ย เหยื่อด้วยครับเหยื่อนี่ ของแท้ นี่ ครับผม ไหนดูดิ
เฮ้ยเอลอกผมแม่งงอดแงดว่ะ
ทำไงยังไง
คันอะ คันมันอะเป็น